สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีพับดาวจากหลอดพลาสติกหรือหลอดกาแฟนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่ง หลอดของเราก่อนนะคะ พับแบ่งครึ่งนะคะ เมื่อเราแบ่งครึ่งเท่าๆกันแล้วนะคะให้ ให้พับเป็นลักษณะรูปตัว วี นะคะ ทีนี้เราจะพับนะคะจากขวาไปซ้ายนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พับอีกครั้งนะคะเป็นครั้งที่สองนะคะจากขวาไปซ้ายนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะพับซ้ายเข้ามานะคะด้านซ้ายเข้ามานะคะ พับซ้ายขวาทับลงนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราจะพับไปเรื่อยๆนะคะจนสุดค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อสุดแล้ว เราจะกดเข้าไปค่ะ ตรงปลายที่สุดนะคะ เราจะกดเข้าตรงร่องพอดีเลย เราก็จะพับหมุนลงไป นะคะ นะคะสุดท้าย เราก็จะได้ดาวสวยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะ เราก็จะได้รูปดาวค่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีพับดาวง่ายๆนะคะ ที่ครูมาแบ่งปันวันนี้นะคะ เราสามารถที่จะพับดาวแล้วนำไปประยุกต์ใช้นะคะทำเป็นโมบายหรือทำเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่ครูมาแบ่งปันก็ได้จบลงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแลชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ